แม่ทำอะไรอยู่อะ
แม่กำลังจะพับเสื้อผ้าไปให้ที่บ้านคนไฟไหม้แม่เห็นมันมีเด็กๆเยอะเลยไงชุดอันนี้มันเป็นชุดกี่เผาเนาะ นี่ นะคะแม่ว่าจะใส่ถุงไว้ อันนี้เสื้อยืดใหม่ๆแล้วแม่ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใช้ ใส่ไป ก็จะมีชุดกี่เผา สวยๆเห็นเด็กๆชอบใส่ อันนี้ด้วย ชุดชั้นลงชั้นในซื้อมาใหม่ๆใส่ไป เกงยีน นะคะ เกงยีนก็ใส่ไป ถุง อันนี้อีกนะคะ แล้วก็มีเสื้อเด็กๆน่ารักน่ารัก ถุงใหญ่ๆเลยแม่จะใส่ไปให้เต็มเลย น่ารักดี นี่ พับไป นี่อีกอะ ใหม่ๆนะซื้อมาก็ไม่ได้ใส่ เอาไปให้บริจาคให้คนบ้านที่บ้านไฟไหม้ ให้น้องๆเด็กๆได้ใส่เล่นกัน ตรงนี้ด้วย มันก็น่ารักดี โอเค โอ้เป็นตัวนี้เลย มาเรามาดูดิ คลิปแม่ดีไหม